ข่าวดีชาวนานะคะ ธกสแจ้งตารางจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาท วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคมนี้จังหวัดไหนตามไปชมกันค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ธกสสาขากันทรารมนะคะกำหนดการให้บริการถอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริการ จัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ไร่ละห้าร้อยบาท ข้อยกเว้นนะคะ ผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม กดถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้ได้ทันที ไม่ต้องรอวันนัดรับเงินนะคะ โดยช่องทางการตรวจสอบการโอนเงินนะคะ คือ หนึ่ง แอปพลิเคชัน ธกส หรือ A-Mobile บนโทรศัพท์มือถือ สอง บี เอ เอ ซี นะคะ Connect ที่แอป ไลน์ at บี เอ เอ ซี Family นะคะ และ สาม ที่เว็บไซต์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ขอความร่วมมือเกษตรกรเดินทางมารับเงินทุกท่านนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ และที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือตารางการเบิกเงินนะคะ เพื่อลดความแออัดและแน่นหนาในการให้บริการที่เคาน์เตอร์สาขานะคะ และกำหนดความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการธกสสาขากันทรารม จึงขอกำหนดวันออกเงินมาเพื่อจ่ายในโครงการสนับสนุนค่าบริหารและค่าจัดการคุณภาพข้าวนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ผ่านเคาน์เตอร์ของสาขานะคะ มีดังต่อไปนี้ กำหนดวันจ่ายวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันหกสิบเอ็ด รายนะคะ ได้แก่ตำบลบัวน้อย ตำบลหนองแวง หนึ่งพันสิบเจ็ด ราย ตำบลทาม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ราย วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลดูน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย ตำบลสัง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ราย ตำบลหนองแก้ว แปดร้อยสิบหก ราย วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลแพว หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ราย ตำบลละหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย ตำบลอีปาด เจ็ดร้อยห้า ราย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลคำเนียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย ตำบลจาน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย ตำบลดู เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย ตำบลยาง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย และวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ตำบลเมืองน้อย เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย ตำบลหนองหัวช้าง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ราย ตำบลหนองบัว เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย ทั้งหมดนี้คือตารางการรับเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ยกเว้นผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถกดและถอนเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย ทางเราคนกระจายข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวกันทรารมทุกท่านนะคะ ที่จะได้รับเงินนี้แล้ว หากท่านชอบติดตามข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ